หืมแกจะไปไหนล่ะหืมแกจะไปไหนล่ะฮะ บาย วาย บายบิชระเบิด ถ้าระเบิด เราใกล้เอาระเบิดมา ระเบิด ถ้าระเบิด เราใกล้เอาระเบิดมา เอาละค่ะทุกคนวันนี้ยัยสองพาทุกคนมาอยู่ในแมป Troll Bomb Tower หอคอยสุดปั่นที่ไม่ใช่แค่ปีนขึ้นไปเฉยๆ แต่ระหว่างทางมันจะมีระเบิดสุ่ม สุ่มขึ้นมาในมือเราแบบปึ้ง ไม่เกรงใจใคร ถ้าใครโดนสุ่มขึ้นมา ขอแสดงความยินดีค่ะ เพราะคุณจะมีเวลา สามสิบ วินาที ในการยัดระเบิดใส่มือเพื่อน แล้ววิ่งหนีให้ทัน งานนี้ไม่ได้แข่งความสูง แต่แข่งความตลบหลังเพื่อนค่ะ ใครจะรอด ใครจะปลิว ไปดูกันเลย เดี๋ยวขอไปทดสอบสังคมเบื้องต้นนะคะ เธอรีบขึ้นการไป โอเค ตอนนี้ระเบิดไม่อยู่ในมือเรานะ ทุกคนเราต้องหนีให้ได้ ระเบิดอยู่ในมือใครอ่ะ อุ๊ยเธอ ระเบิดอยู่ในมือพวกมันจะโอ้โห เอาไปต่อดี Oh my gosh Oh my god อ้าว อี เธอระเบิดอยู่ในมือฉัน ใครก็ได้เอาไปหน่อยเอาระเบิดไปหน่อย ใครก็ได้ เอองอไปเลย ไปแล้วเธอ
Hello.
โอ้ Oh my god เอาระเบิดไปสิ คิดว่าคนอย่างกูจะยอมหรือไง <laughs> เอาไปเลยจ้ะ ฉันไปแล้วเนาะ ฉันจะขึ้นไปข้างบนให้ได้ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามอ่ะ ฮึบสะฮึบสะฮึบสะโอเค อุ้ยมีคน อย่าสุ่มโดนเลยแค่นั้นแหละ ขอขึ้นไป โอ้โห โอเค จะดูละ ให้ตายได้เลยนะ ให้ เริ่มใหม่ อืม อย่าดีทอ เฮ้ยทอระเบิดอยู่ที่มือพวกมัน เราไม่ยุ่ง เราไม่ยุ่งเด็ดขาด โอเค โอเค ทางสะดวกเนาะ ไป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 กันไปกันไปกัน ฮึบ มันแกล้งเราทำไมอะอย่านะคะ ไม่ก็ข้างหลังมีระเบิดตามมา โซขึ้นต่อ ขึ้นต่อ อยู่ในสภาวะของความตึงเครียดมากจริงๆตอนนี้นะคะ ยังไงเราก็ต้องเกาะติดเพื่อนเอาไว้ ถ้าเราขึ้นไปคนเดียวใช่ปะ แล้วเราไม่มีระเบิดอยู่ในมือแล้วก็ เราจะตาย เฮ้ย เอาพระเจ้า <laughs> เอาไปสิ กูไปละ บาย ไปแล้วค่ะเธอ เร็ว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 ว้ายมันตามมาแล้วเธอ ไปก่อนไปก่อน หนี cooldown cooldown Oh my gosh Oh my gosh Oh my gosh อย่านะ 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 โอเค รอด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  <sighs> เกือบไปแล้วจีเธอจะรับระเบิดให้เราใช่ไหมจ๊ะ โทษนะคะ bitch ไปแล้ว เธอ รีบ ไปเลยค่ะ รีบค่ะ Oh my gosh เออเออระเบิดเลยระเบิดเลย เออเอออยู่ข้างล่างดูข้างล่างดูข้างล่าง ปึ๊บปึ๊บ ร้อยหนึ่งแมตช์เธอไปกันเร็ว แกต้องมารับระเบิดให้ชนะ โอเคไหม ห้ามนะ ห้ามนะ ไปกัน อุ้ย เดี๋ยวขึ้นขึ้นขึ้น รีบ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 ไว้ ระเบิดอยู่ข้างล่างใช่ไหมโอเค เธอเราต้องรอดนะ ฉันกลัวตกไม่ใช่หรอก อย่างเดียวเนี่ยที่ฉันจะกลัวที่สุดก็คือกลัวตกนี่แหละค่ะ คุณพี่ โอเค ไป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 ด้วยกันไปด้วยกันเว้ย ห้ามตก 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 ทีละอัน ทีละอัน กระโดดทีละอัน โอเค let's go let's go let's go เราทำได้ เราทำได้ มีคนตามมาถึงสี่คนด้วยกันเธอ ฉันเดาเลยนะว่า พวกชี อีกไม่นาน เราจะต้องมาห้ำหั่นกันเองแน่ๆ มาเร็ว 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 โอเค let's go จะมีเธอเรารอดแน่เลยอะ ไปรอดแน่รอดแน่รอดแน่ไป เออ มา โอเค จะถึงจุดแล้ว จะถึงจุดสุดยอดแล้วเธอ ตาม ว้าวทำไมดีอีแก เธอ ขึ้นไปไม่ได้แน่เราต้องลงไปหาคนอื่น โอเค bitch เราต้องลงไปหาคนอื่น เราจะไม่ยอมตายหันหลังมาสิเพื่อนรัก มึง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 
Target locked.
หืมแกจะไปไหนล่ะหืมแกจะไปไหนล่ะฮะ บาย วาย บาย bitch เจอไปเลยหนึ่งแมตช์นี่แน่ <laughs> หนึ่งแมตช์นี่แน่ยังไงคะนี่ไงเห็นไหม บอกแล้วว่าเราไม่ธรรมดา skill การเล่นของเราค่อนข้างที่จะ เลิศมาเร็วมาเร็วเธอมาเร็วมาเร็วมาเร็วเดี๋ยวเรารอให้นี่ เดี๋ยวเรารอให้ปึ๊บมันมีมันระเบิดอยู่มือเราเราให้อีแม่ชี เราให้อีแม่ชีไปเลยเวอร์เนาะเดี๋ยวค่อยไปสารภาพบาปเอาทีหลังคิดจะจักไม่ว่ากูหรอกไปวายวายมาแล้ว อีแม่ชี อีหัวทองแม่งทำลายแม่ชีนี่แกกล้าทำอย่างนี้ได้ยังไงแกต้องโดนศาสนาประจานแน่นอนค่ะจะรอดไหมอะโธ วาย
I tried to change.
ทำไมจะตกลงมาล่ะโอ้ย และอีไหนมันชอบกดปุ่มเหลือเกินวะ กดปุ่มหาแม่เลยหรือไง ไปแล้วค่ะ วิ่ง ไปต่อ โอ้ my god โอ้เราจะชนะแล้วเหรอเธอไป ตอนนี้ขออย่างเดียวเลยนะ อย่าระเบิด ระเบิด ถ้าระเบิด เราใกล้เอาระเบิดมา ระเบิด ถ้าระเบิด
นั่งคิดบางครั้ง น้ำตาก็ไหลค่ะ
เธอเราจะเราจะชนะแล้วเธอ เธอเราจะชนะแล้ว โอเค let's go one two three ไปเลยค่ะ กลับมาช่วย โอเค เธอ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 ช่วยเราได้ใช่ไหม เฮ้ย เอ๊ะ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  บิชอ่าดีกันเธอระเบิดจะมาแล้ว Oh my gosh Oh my gosh Oh my god ข้างหน้ามีระเบิด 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 โอเคลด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 เย็ดมินลดมากเย็ดมินเราต้องทำดีกับคนอื่นเสมอนะเธอไม่งั้นคือสู้ๆนะ ขอบคุณค่ะน้องซากิน้องซากิแกบ้านรวยแกก็ช่วยฉันหน่อยสิฮะแกเป็นแอดมินอะไป let's go เป็นสาวสอง <laughs> ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบค่ะ เป็นไง ไป ว้าย ว้าย Oh my god please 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 มาเอาไปมาเอาไป
Kayla.
มีคน มีคนจะมาจับฉันฉันยอมไม่ได้เด็ดขาดเธอช่วยด้วยเธอ โอเค please อิวอิวอ้าย คือความเร็วของเราในการขึ้นไปเนี่ยมันต้องเร็วมากนะปกป้องยัยสองด้วยนะเข้าใจปะ ฮึบ ฮึบโอ้ยเอาไปลูซี่ลูซี่ มา มาเลย
Bye, have a great time.
โอเคโอ้มึงเอาไปเลยนะ เธอเราจะไปไงวะเธอจะไม่กล้าไปอ่ะมันยากอ่ะถ้าตายคดีฉันไม่มาอีกแล้วนะโอเคหนึ่งสองสาม มันยากอ่ะเธอมันยากจริงๆตรงเนี้ยทำไงดี พระเจ้านี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยเธอ Oh my gosh Oh my goodness เธอแอดมินมึงมาช่วยกูด้วยถ้าระเบิดมาอยู่ที่มือกูล่ะแอดมิน Please กูไม่กล้ากระโดดด้วยซ้ำฉันขอรอบเดียวผ่านอะ เธอ เอียดมินเอียดมินมาช่วยกูด้วยสิ ทำยังไงดีอะระเบิดมาอยู่ที่มือซะเนี่ยแอดมินมาช่วยด้วย เพื่อนรัก มึงไม่มาช่วยกู แล้วกูจะไปอยู่เนี่ย กูไปไม่ได้ อีแอดมิน ทำไมแกไม่มาช่วยฉันรับเพื่อนนะจ๊ะรับเพื่อนนะจ๊ะว่าไป ออกคือมันต้องเก็บคือมันสามารถเก็บระเบิดได้ถ้าเราไม่อยากใช้แต่ถ้าเรามีระเบิดอยู่ที่มือเราสามารถไปโทรเพื่อนได้เธอถึงสุดๆสูงสุดแล้ว โอเค เรามาทำภารกิจของจักรวาลอันนี้ให้เสร็จแล้วกันนะ ฮะ อยู่ในมือเราเธอ ไป ไหนบอกไม่ตายอะ ใครโกหกกู มันตายเว้ย เริ่มเมื่อยนิ้วแล้วอะ เธอเอาไปเลยเอาไปเลยเออเอาไปเลยเออไปเอาไปแกล้งคนอื่นเลยไปฮึบฮึบ โอเคมา เอาไปเอาไปเอาไป เออฉันลุ้นนะเธอโค้งโค้งอันตราย เฮ้ยเก่งนิ้วจนเจ็บไปหมดตอนนี้ห้ามโดนเด็ดขาดถ้าโดนฉันต้องขึ้นมาแกดูแกดูมีกี่ชั้นแกดูสิว่ามีกี่ชั้นไม่เอาแล้วโดดเรามีโอกาสพลาดสูงเธอเราไปช้าๆได้พาได้งานนั่นแหละถ้าเราไปเร็วโอกาสในการพลาดเราอาจจะมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราไปช้าโอกาสในการพลาดอาจจะเหลือแค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองสัจธรรมของชีวิตโอเค โอเค <laughs> โอเคเก่งมากสอง เธอทำได้ เลิศมากเห็นไหมโอเคนิดเดียวนะทุกคนไปกัน หนึ่งสองสาม ไปค่ะเก่งมากเลย ไปด้วยกันไปด้วยกัน ไปด้วยกันนะ โอเค โอเค <laughs>
The woman was too stunned to speak.
พี่แม่ช่วยหน่อย อุ๊ยอุ๊ย ในวันที่เราแย่ เราก็ยังมีกัลยาณมิตรที่ดีอยู่ นั่นก็คือ คนที่รักเราแล้วก็คอย support เรานะคะน้องเนี่ยทุกคนต้องหาให้เจอนะ ถ้าฉันไปไม่ถึงนะ ฉันจะจบ คลิปที่ตรงนี้ แล้วใครอยากไปเล่นก็ไปเล่นเองเลย แต่ถ้าฉันไปถึง เราก็จะดีใจมากๆ นะคะ ทุกคนหา โอ้ยกูทำไม่ได้ I cannot do this สู้ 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 พร้อมนะ หนึ่ง เราต้องลงไปหาคนอื่น เราจะไม่ยอมตายหันหลังมาสิรัก เราใครเอาระเบิดมา Oh my god กูร้องไห้จริงๆเนี่ย โอ้ย ในที่สุดนะทุกคน เอ๊ะได้คลิปสวยๆแล้ว ดีใจมากเลยนะคะ สุดท้ายเราก็ complete ได้แล้วนะคะ Troll Bomb Tower ดีใจอ่ะ สรุปวันนี้ได้ปีนหอกันไหมคะ ไม่รู้ แต่ที่รู้คือยัดระเบิดกันยับจ้ะ วิ่งกันจนรองเท้าพัง แกล้งเพื่อนจนโดนบล็อก ถ้าใครอยากมาเล่นแบบนี้ หรืออยากให้เรายัดระเบิดใส่มือใครอีก คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub กดระเบิด เอ้ย ไม่ใช่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า